เออ โกกีแฟนเขารวยอยู่ หล่อรวยหน้าตาดี นี่นะครับ บอกแฟนมาช่วยงานเร็วๆ ไลฟ์สด ไม่บอกแฟนมาขับมาเจตตี้ให้โกกีนั่งเร็ว รถประจำตำแหน่ง
รู้ไหมทุกวันนี้น่ะจะไปคุยงานอะไรต้องรอเพื่อนว่างก่อนนะคะเพราะว่าการไลฟ์สดไม่เป็น
ตัววีครับพี่น้องอันนี้ตัว วี ไอ พี อันนี้ตัว วี ไอ พี เด้อ ตัว วี ไอ พี นะครับอันนี้จะเป็นตัว V สำหรับใครที่มา ใกล้แล้วค่ะไอ้ตัว วี ไอ พี นะครับตัว วี ไอ พี รู้ป่ะพี่น้องรู้ป่ะ รู้ไหม มาม่าเตรียมตัวนะคะมีเหลือกันแค่สามชีวิตนะคะ ผู้จัดการ
อีกชีวิตหนึ่งไปอะไรนะ
กินเอ็มร้อยเจเลยหน่อยไหมหน้าตาที่มันไปหมดแล้ว
ก็เก้าโมงเช้าแปดโมงเช้าอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ขอวิตามินซีแบบเม็ดฟูบอก
บีล็อกค่าไหมล่ะพี่เดี่ยวเป็นบีล็อกค่าไหม เอาไอ้นั่งกินไอ้นั่งน่าจะเป็น
น่าจะเป็นโรคจิต
น่าจะเป็น เออ สร้างเมสซี่เยอรมัน อันนี้โต๊ะวีอันนี้จะเป็นโต๊ะวีนะครับพี่น้องโต๊ะวีก็ พรุ่งนี้โต๊ะเต็มแล้วนะครับโต๊ะวีเต็มแล้วแต่ว่าโต๊ะโต๊ะยืนอ่ะ walk in มาเลย โต๊ะยืนพี่น้องอยากมากก็คือ walk in มาเลยนะครับพี่น้องชาวขอนแก่นเราก็ walk in เข้ามาเลยไม่ไม่ไม่ได้มี ไม่ได้มีให้จองอะไรครับเพราะว่าเป็นการทดลองเปิดร้านเป็นการทดลองเปิดร้านเป็นโต๊ะวีเป็นช่องเป็นช่อง มันจะเป็นช่องเป็นช่องแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นช่องเป็นช่องจะสีเลยพี่น้อง อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมโต๊ะวีอีกเหมือนกันนะครับเช่นกันตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นมุมช่องเป็นช่องอย่างนี้เลยนะครับโต๊ะวีนี่คือสำหรับ เอฟ ซี อยากนั่งแบบ privacy เรียกน้องๆนั่งอ่านั่งมุมนี้ใช่ปะนั่งแบบอ่ะนั่งตรงนี้ ตรง private ตรงนี้ก็เรียก น้องคนนั้นมานั่งนี้เออคนหล่อดาราหน้าตาดี <laughs> ชีวิตเขาคือโยงสี่เขาคือมาโยงสี่ เขาคือมาโยงสี่สันดอกเขาคือมาเฮ็ดแท็กซี่สันเด อันนี้ก็เป็นตัววีมุมอีกมุมหนึ่งแบบรู้สุดๆเลย พรีเมียมสุดๆเลยเอออันนี้ อันนี้คือพรีเมียมสุดๆเลย ครับโซฟาผมบอกเลยว่าเอาแบบอย่างดี เลือกแบบอย่างดีก็มาอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อมุมดีเจดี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 เจนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้มุมดีเจดีเจบอกเลยว่ากล้ามใหญ่หน้าตาดีใช่ไหมวะ ใช่ อันนี้จะเป็นโต๊ะ walk in เข้ามาเลยแต่ว่าคนจะมาจาก ต่างจังหวัดเยอะอยู่นะมาทดลองเปิดแต่ว่าขอร้องว่าใครจะมา congratulation อะไรใครจะมา congratulation เช่นเช่นอะไรน่ะ ขอวันที่หนึ่งใครจะมามอบดอกไม้ชอบมอบกระเช้าพรุ่งนี้อย่าเพิ่งเอามานะไม่ไม่มีเอาบอกตรงว่าไม่ไม่มีเวลารับเพราะว่ารับจริงๆวันที่หนึ่ง นะครับพี่น้องรับรับ รับอีลีน่ะคือวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง ขออนุญาตใช้แว่นตานะครับเพราะว่าตามัน แร่ไม่ได้นอน ถ้าถ้าเราจะเปิดรับจริงๆอ่ะคือวันที่หนึ่งรับแบบดอกไม้ อยากมาแสดงความยินดี อยากมา เริ่มแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับกับร้าน Fin Club นะครับผมเป็นผับแห่งใหม่ของภาคอีสานขอนแก่นบ้านเรานะครับ อืม แล้วก็อันนี้เป็น แคชเชียร์กำลัง หัดกันอยู่นะครับ นี่แหละ สิบเอ็ดนิ้วจะพารวยสิบเอ็ดนิ้วพันล้านจะกดจะกดเงินร้อยเป็นเงินล้าน ไหนดูซิ
อันนี้ L หรือ I L L
นี่ น้ำตาลจะกดเงินร้อยให้เป็นเงินล้าน กดไปกดมา เอออันนี้ระบบแคชเชียร์นะครับ ระบบบาร์นะครับ ระบบบาร์ อันนี้เลยนะครับ Fin Club ใครมาขอนแก่นผ่านขอนแก่นเรียนเชิญ Welcome to อุดรธานีเอ้ย welcome to ขอนแก่นนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นห้องครัวพ่อครัวนะครับ สองร้อยดาว พ่อครัวสองร้อยดาวบอกเลยว่า กินแล้วกลับมาอีกแน่นอนรสชาติความสะอาดไม่ต้องห่วงพี่น้อง บอกเลยอุ้ยมีดอกอัญชันด้วยนะ ไปดูดีกว่า ไลฟ์สด อันนี้ห้องครัวนะครับ อันนี้ทางหนีไฟเรามีนะจ๊ะทางหนีไฟมีทั้งสองทางนะครับ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า เรามีทางหนีไฟนะครับนี่ทางหนีไฟ อันนี้เป็นทางหนีไฟนะครับ ทางหนีไฟ toilet and ทางออกนะครับ แล้วก็ตรงนู้นมุมนู้นก็เป็นทางหนีไฟนะครับอันนี้ก็บรรยากาศในร้าน น่ารัก ร้านจะเป็นแนว luxury ผู้ดีผู้ดีแต่ว่าราคาแบบบ้านๆราคาบ้านๆนี่เขากำลังเขากำลัง test ระบบ กินเรากินยา เบื้องบ่าน้ำไผ่รอพี่น้องป๊าบ แซ่บบ่แซ่บบ่กระสร้างคอหน้าตารอไปก่อน อันนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ที่เตรียม แนวกินแซ่บๆสู่พี่สู่น้องนะครับ อันนี้เป็นวันที่เตรียมอาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่ว่า ก็พยายามจะจัดของพี่น้อง นี่นะครับ ดอกไม้พี่น้องไลฟ์สดไลฟ์สด มีแอร์ด้วยพะนะมีจ้าแต่ไม่ได้เปิดคือว่าเปิดพวกนี้มันติดมันทำงานป่ะครับเนี่ย บอกคือ คือมาซ้อมเปิดพวกนี้มันเถอะมันทำงานป่ะสนอก อ่า นี่นะครับ ใครอยากกินเมนูแซ่บๆเลิศๆมาที่นี่เลย Fin Club มีทุกอย่างครบจบที่นี่นะครับ นี่พี่น้องเตรียมอาหารเมนูรังสรรค์ มือทดสอบมือ ทดลองพี่น้องกสิเตรียมอุปกรณ์เตรียมน้ำอย่างน้ำกิน นี่นะครับ ใครจะดราม่าอะไรก็ช่างนะครับ เราทำมาหากินนะครับ พี่น้อง สร้างงานสร้างอาชีพกันดีกว่านะครับ สร้างงานสร้างอาชีพพี่น้อง สร้างงานสร้างอาชีพนะครับ บอกเลยว่าหนุ่มหล่อหน้าตาดีของเราอุ้ยสะออน เราดูดีไปตั้งแต่ ตั้งแต่ วางเลยเถอะ ถ้าไม่มีใครเริ่มไม่มีก็ไม่มีใครเริ่ม ครับอันนี้คือห้ามสูบนะครับห้ามสูบบุหรี่ในร้านนะครับห้ามสูบบุหรี่ในร้านบุหรี่ไฟฟ้าทุกอย่างงดนะครับตรวจค้นขออนุญาตไม่ให้นำเข้านะครับ นี่นะครับไม่ให้สูบบุหรี่นะครับห้ามห้ามพกยาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่ทุกชนิดนะครับนะครับห้ามเข้าต่ำกว่ายี่สิบปีห้ามเข้านะครับอ่า อันนี้ห้องน้ำชายนะครับห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายห้องน้ำอย่างเออนี่ห้องน้ำชายนี่ห้องน้ำชาย อืม น้ำชายอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะครับผู้หญิงชิงช่องนะครับ ผู้หญิงชิงช่อง สร้างงานสร้างอาชีพกระจายกระจายรายได้สู่คนในพื้นที่ท้องถิ่นนะครับถือว่าผมก็เป็นคนจังหวัดอุดรแต่มาสร้างอยู่ขอนแก่น เป็นคนอุดร ขออนุญาตนะครับ วันนี้เป็นวันเป็นวันเป็นวันเทสระบบ กาดของเราจะหน้าตาดีมากนะครับกาดเราจะแบบว่า feel ดารานะครับ กาด feel ดารา กาด feel ดารานะครับ นี่เลยนะครับบรรยากาศข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ทดสอบเปิดยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วเปิดจริงวันที่หนึ่งดอกไม้กระเช้าพรุ่งนี้ไม่ต้องนะครับวันที่หนึ่งอย่างเดียวเลยเพราะว่า ใครที่อยากมาร่วมแสดงความยินดีว่าจะเป็นธนาคารหรือเป็นสมาคมต่างๆขอร้องว่ากระเช้าทุกอย่างเป็นวันที่หนึ่งเมษายนเท่านั้นเพราะผมจะมีการ grand opening แล้วมีการบวงสรวงใช่ไหมแม่ที่ว่าองค์พระพิฆเนศ โกกีแล้วบวงสรวงที่หนึ่งใช่ไหม องค์ปู่มาบวงสรวงที่หนึ่งใช่ไหม จะได้ เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่รับกระเช้าไม่รับไม่รับดอกไม้ผมขอไปวันที่หนึ่งเออ ไม่รับกระเช้านะพรุ่งนี้ขออนุญาตเพราะว่าขอรับวันที่หนึ่งเหมือนเลยเพราะว่าย่านว่าทรงมาตรนานยินดี มันเป็นมือซ้อมแม่มือซ้อมเปิดแต่ว่าพูดอะไรมากก็คือแสงโสมพุละขวดแม่พี่น้องฟรีแสงโสมแม่เนื้อปะ ฟรีแสงโสมจ้า ใครมา Fin Club นะครับใครมา Fin Club พรุ่งนี้ ฟรีแสงโสมหนึ่งโต๊ะนะครับพี่น้องไปเลย ขวดยังไงไปเลยกินไปเลยเปิดร้านหาเพื่อนกินเหล้าเฉยๆพี่น้อง อืม แต่ว่าพรุ่งนี้ เด็กโฮสของเราจะเข้ามาไม่ครบไม่เต็มมากเท่าวันที่หนึ่งแต่ว่าก็จะมีเยอะเหมือนกันนะครับเด็กโฮสสีขาวมือนี่ประมาณประมาณสามสิบคนนะครับสามสิบคน เท่านี้ หมดแล้วหมดเลยแล้วก็แต่ละรอบก็มีแค่สามสิบคนให้สู้ดื่มกันนะครับ ซึ่งวันที่หนึ่งเมษายนน่าจะเยอะมาก โหดจากกรุงเทพโหดจากยังกะสิมาอยู่นี่เมิดพี่น้องมาที่บนเมิดแพงกะสิมานี่โหดพี่เมียมหน้าตาดีๆรอๆกะสิมานี่เบิดพี่น้องอ่าจากเหนือจากใต้ก็จะมารุมมาตุ้มเพราะว่าตอนนี้กระแสของเรามันทนไม่ไหวแล้วนะครับพี่น้องใครก็อยากจะมาประจำเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องรีบมานะครับพรุ่งนี้เปิดให้ทดสอบมีบางคนบินมาจากกรุงเทพอยากมา test วันจริงกลัวคนเยอะอยากมา test ก่อนยี่ห้าจองตัวมาแล้วก็มีนะครับพอดีไลฟ์สดบึ้มบึ้มบึ้มพอดีไลฟ์สดอยู่ฝากด้วยนะครับอยากเป็นคนขอนแก่น
เสียเงินอีกแล้ว
อะไรเนี่ยไม่หรอ
ไม่ไม่
พูดแง่วัน
สื่อแล้วก็สื่อ
วันนี้เสียเงินค่าไม้ไปแล้วหมื่นกว่าบาทขอให้ไม้นี้สร้างเงินสร้างอาชีพให้แก่พวกเราเออแม่ที่อยากกินน้ำอ่ะขอน้ำสักขวดได้ไหมโต๊ะโต๊ะ
นี่ก็ได้นี่นี่ขวดนี่นี่ดิ
โต๊ะโซฟานี่แบบแบบพรีเมียมเลยนะครับแบบพรีเมียมเลยแต่วันที่ยี่สิบห้าโซฟายังว่างนะครับเราเปิดสองวันต้องเข้าใจก่อนนะยี่สิบสี่โซฟาจะเต็มหมดแล้วแต่ว่าตรงนี้จะว่างอยู่โมนิสีว่างอยู่
เพจพูดเรา
อืมเอ้พูด
แต่พูดไปเดี๋ยวจะเป็นภาษาเมืองให้
อ่ะปิดเอาไอ้ตัวนี้ก็ได้ฉันจะมากินอยู่โต๊ะอะไรเนี่ยโต๊ะเก้าโอเคพรุ่งนี้เด็กจะเข้าสามสิบคนนะครับหนุ่มโฮสเข้าสามสิบคนแต่ตอนนี้บอกตรงว่าทางกรุงเทพทางอะไรก็มาเยอะมากนายบงนายบงนายแบบกับมาสมัครหลายด้วยพี่น้องอะไรคืออะไรหรออันนี้กำลังแกะโซฟาแงะโซฟาครับพี่น้องทีมงานห้องอันนี้จะเป็นห้องส่วนห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวนะครับห้องแต่งหน้าแต่งตัวแต่งหน้าห้องพักของนักแสดงของเรานะครับห้องแต่งตัวห้องนั่งนั่งพักห้องนักแสดงย้ำว่าเป็นการทดลองเปิดนะครับเปิดจริงๆ grand opening วันที่หนึ่งแต่ทดลองเปิดก็มีเหล้าให้ฟรีหนึ่งขวดนะครับแสงโสมฟรีหนึ่งขวดมิกเซอร์ซื้อกินเองนะจ๊ะ พรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตด้วยจากน้องๆโตเกียว มีคอนเสิร์ตน้องๆโตเกียวแสดงด้วยนะครับมีกลุ่มปิดด้วยเบนซ์ปักหมุดให้หน่อยได้ไหม พรุ่งนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะครับ มือมีกลุ่มปิดเนาะน้องๆโตเกียวสีมาแสดงอยู่นี่เออ ประเดิมมือทดลองเลย น้องๆโตเกียวจะมาแสดงอยู่ที่นี่นะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท อี พี พิเศษเลยนะครับ อี พี พิเศษเลยพี่น้อง เราไม่ได้ให้ใครจองโต๊ะนะครับอันนี้คือบอกเลยว่า งดจองโต๊ะนะครับใครอยากมาก็มานะครับ เราจะมุ่งมั่นประกอบธุรกิจหาเงินหาคำ เราไม่มุ่งเราเรามุ่งมั่นทำงานเราไม่มุ่งนั่นเราไม่มุ่ง มั่นมีแหง เราเอาแหงใจแหงกายอย่างเดียวแหงอย่างอื่นเราไม่เอานะครับ เขาก็เออมาเขาเป็นวัยรุ่นสร้างตัววัยรุ่นสร้างตัววัยรุ่นทำงาน หากินหาอยู่ไปพี่น้องสร้างงานสร้างอาชีพไป บ่ได้ไปเล่งบ่ได้ไปฟังน้ำแนวเดียว คือใครจะฟังดราม่าฟัง
สวัสดีครับผม
ใครจะมาฟังนั่นนี่นู่น
เอาแล้วเหรอ เสร็จแล้ว
แต่ผมฟังผมฟังดีผมไม่ได้ใฝ่อื่นผมใฝ่ดี อืมไฟดีไฟสนุก นะครับ บ่ได้คิดอย่างแต่มือพี่น้องบ่ได้คิดถึงเรื่องยังมีแต่หาเงินหาข้ามไป เฮ็ดธุรกิจไป อืม